สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุโขโจนครับมื้อนี้เสนอเมนูตำหอยในป่าไผ่ครับนะครับตำหอยในป่าไผ่ครับ
ตำหอยในสองแคบเดี๋ยวใส่เปล่า
ตำหอยในป่าไผ่
<laughs> หอยครับวันนี้ตำฮงสู้พี่น้องกินครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากปลาไฟใส่
เนื้อเขาไม่ให้กิน
นี่จะปลาตีนเป็ดเลย
ฮะ
เออที่น้อยน้อย
อ่า
นี่เด้ปลาไผ่นี่ดิ
ลมว่ะ โอ้ยที่น้อยน้อยลมอุ่นนี่ดี
ผู้ประกอบสากมาเลยครับนั่งในหอยลอยเมียครับสองอาทิตย์หน่อยมื้อวันเอ่ออาทิตย์หน่อยลอยล่มครับซ่าหน้าหอยมันหยุดครับ
โอนได้ซื้อเด้
สองแตงครับอ่อนมาอ่อนน่ะนะ
โอนได้ซื้อได้ไปที่น้อยร้อยลมนะ
อ่าปลาติ๋มครับอ่า
ใส่ UMAMI แท่น้ำตาล
อ่าสู้นี้ตำพริกครับนี่ครับ
โคกกับโคกเล็ก
ตำครับ
สากเบิ้งสาก
เอาถ่ายอยู่
แสดงว่ารุ่นนี้เลยหน่อยเนี่ย
พี่ขอฟังพี่
ข้าวเหนียวครับ
ตามพี่ครับ
อ่ะอู้ตายได้ได้ได้
เอิ้นว่า
หยอกหยอก
นี่ครับใส่หลายแซ่บหลายครับ
โอ
โอ้
้
ย
ย
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
กินเหรอ
อ่าจะถามหาเลย
เศร้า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 
ใส่หลายแซ่บหลายครับนี่ครับ
กะลันตีกะลันตีเลย
จาก
อ่า
จากไทยกันนะผักเต็มไม่ไหมหลังจากไทยไปไทยมา
ตะกี้ผมเปิดนะครับเป็นว่า
หลังจากไทยไปไทยมา
ไก่ย้อนมันเพี้ยเบิด
เงียเป็นเงีย
คันพูดได้ว่าอยากกระลูกนี้หรอนะวันนี้นะอ่าให้ว่าอยากกระลูกนี้หรอนะวันนี้นะ
โอ้ย
แค่ของพ่อ
ใส่ลงไป
ไทยไปไทยมาเงียเป็นเงียเลย
น้ำมะนาวบีบ
เด้บิวบองกินก็บิวบอง
น้ำมะนาวบีบใส่ดิน้ำมะนาวบีบใส่ดิละน้ำมะนาวน้ำมะนาวโอ้ตรงนี้หอยพี่น้องครับ
หิวเข่าวแล้วนะ
นี่ละเอกลักษณ์เรา
เอากินข้าวกันหน้าวะเดี๋ยวนี้
ใส่เบอร์รถนี่เบียบอยู่บ่
บีบมันจะขม
ซอยกันนะครับ
ตำใส่เปลือกมันจะขมนะเมื่อตำใส่อันนะ
เอา ตามใส่โคก
เมื่อตำใส่โคกนะ
อืม
โอ้สมเป็นตาหนายเด่นนี่เนาะ
มัน เราแนวนี้นะตายมั้ย
เหลืออยู่ฟ้าหนึ่งเห็นมึงโหลดเบิ้งเบียบไปตรงนี้
เอา
เนี่ย
เอาทีมมังหลดเนาะ
ซิมบังซิมบัง
โอ้จิ้มหัวพร้อมเนี่ย
ยอด เรียบไปเรียบไป
อ่ะ
โอ้ตำใส่เบิดตัว
นี่คือส่วนประกอบครับพี่น้องครับส่วนประกอบที่ตามสู้กินมาเลยครับหนึ่งตำบักหุ่ง
อืมอทุกขลักษณะอันนี้แหละอืมอันนี้ตัก
นี่ยังไงนี่ อ่า
เออ
เอามาเลยยัง
อ๋อ
เดี๋ยวกรมอนามัยมาตรวจอีกเลย
หอยครับหอย
เออ
มือนี้โซ่โซ่พี่น้องเมืองครับว่าตำหอยในป่าไผ่ครับนี่คือหอยครับ
ปานในเมียเพียดเมียหมอเพิ่นเด้อเพิ่นโอ้
โอ้ยว่ากินบ่
ยแล้วว่าไม่ตาบ่หมอน่ะ
ว่ากินบ่
หมอแล้วว่ามีตาบ่เนาะ
เอาเสียลงที่ไหนนี่
ความบ๊อบด้วย
สวดโคกได้ป่ะล่ะนี่
อันนั้นซะก่อนอันนั้นซะก่อนคนซะก่อนยังยังเอาลงอีก
อย่างนี้นี่
บอกว่าผมว่าบ่ต้องตำเอาเอาอันนี้คนเอารถ
หมอคนซะก่อนยังตำอีก
ก็หลายสูตรครับหลายสูตรครับพี่น้องครับรับรองว่ามันเต็มโคกแล้วกันนะมันนี่เนี่ยอ่า
คนให้มันเข้ากันนะแม่
กินไข่ดาวดาว
เราเต็มโคกกันแล้วกันมันนี่นี่ครับ
กินไข่ดาวถาไป
เห็นปะ
พี่น้องบิวบองบิวบองกินบิวบองถาครับระวัง
ขนม
คนนี้ก็มี
อืม
บิวบองกินอะไรก็อร่อย
เป็นไง
โอ้ยได้ออกทีวีแล้วมือนี่โอ้ยผู้ใหญ่แองแหงมาไปออกทีวี
อืม
คิดได้ไปออกทีวีป่ะ
นี่แหละครับนี่แหละครับสิ่งที่เราเห็นครับ
เอาลงอีกบ่บ่อันนี้บ่ลงเนาะ
มันคือสีอิ่มกัน
อิ่มเลยเนาะ
ให้เขาหลายๆครับ
มา หลาย
โอ้บิวบองก็เผ็ดเหรอวะ
เอาแท้
ทุกคนใจจดใจจ่อครับซีมนำ
ทอด
เพชรเนี่ย
เอาซีมมึง ซีมดิล่ะ
ย่านหัวโลน
หืม
ยันว่าหลุด
ส้มนี่ดี
พ่อพ่อได้หันรถอ่ะ
ส้มไม่ดี
อุ้ยพอแล้วคุณรถพอแล้ว
เปรี้ยวดิ พอแล้ว
เขาจะว่าสมตำเนาะ
ก็ใส่ปลาแดกอีกสักหรอ
ฮะ
พอแล้วใส่ปลาแดกความสุข
บ่
แซ่บมือนี่แซ่บมือได้วะ
ตำหอยในป่าไผ่
เพชรจนเสือเว้ย
เอา ตำหอยในป่าไผ่ครับเสนอเมนูวันนี้ครับพี่น้องครับ เอา
ชิมดูครับชิมดู
เตโคไปหลังเพชรจนเสือ
อร่อยครับพี่น้อง
โอ้เตโคไปหลัง
เอาไหม เสนอเมนูครับตำหอยในป่าไผ่ครับซีมาครับบันครับ เอาไหมอาวุธนี่ อาวุธเต็มอาวุธอาวุธอาวุธ
ครับ
เออ ไปไหนปลาซีบ่
เพชร
ฮะ
เมื่อวานเนี่ยเสียบครับ
หึ
ว่านเนี่ยเสียบ
ซีมึง
ฮะ
ฮะ
เมื่อวานเนี่ยเสียบไปเอายังก่อนเอาพริกบ่
อืม
เงินกลับมากเลย
อืม
เจ๋วใจ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
อืม
อร่อย
นี่ครับอีสานอีสานบ้านเฮา
หวาน
ฮะ
หวาน
หวานเนาะ
ว่าน้ำตาลได้มั้ย
น้ำตาลคือบ่มีมีแต่ผงชูรสว่ะ
แต่ว่ามันว่ามันมันตำบ่ใส่ผงเอ่อมันว่ามันตำบ่ใส่น้ำตาล
อืม
แทนกันได้มั้ย
อืมมันแข่งกันได้
จากน้ำตาลเนาะเปรี้ยวอยู่มิดคน
ตำบ่ใส่น้ำตาลได้เพิ่นว่า
ไปอยู่ราช ไปอยู่ราชบุรีอยู่มั้ง
บ่ได้แท้มันหวานน้ำหยังดิ
นะครับ
มักว่ามันอยู่ราชบุรีแล้วปะ
อืม
ไปมาแล้วราชบุรี
เหรอ
ก็ต้องไม่มี
กาญจนบุรีราชบุรี
เออไม่มีผลนะ
จางบ่เฮ้ยพอดี
พอดีพอดี
เนาะมันจะเข้มเนาะ นี่ครับอยู่นะครับสูตรตำหอยในป่าไผ่พี่น้องครับ
จักไผ่อยู่ใส่มิตรหน่อไหมโอ้ยว่าแตะกันเว้ย
อืม
นั่งอยู่ห่มตีนเป็ดบ่
เอาใหม่เอามาจะใส่
ฮะ
เอาใหม่เอามาจะใส่
ตลาดอะเนาะ
ตลาดบ่
อืม
มันออกอยู่ใส่บ่
ฮะ
ออกอยู่ใส่
เงามันน่ะเนาะ
เงาหยัง
เงามัน
เอามัน
เงามันครับโอ้
ไปเลยอ่ะ
ไปอ่ะดูโดนบ่ได้ได้สัตว์คุ้มตาเด้
อย่าลืมนะครับไปติดตามช่องเช้าหน้าวันจันทร์กับนิดหน่อยร้อยลงครับ
อืม
ก่อนสิบ่ได้เบิ่งเราเด้เราสิบ่ว่างเราสิไปเป็นรองนะ
ไปครับ ไปของหวานนะครับ ยังไม่เอาเผาบัน อ๋อ
เป็นไงแซ่บ ซีมเบิ่ง
ปลาตื่นเราประจำบ่
บ่จำยัง เออเป็นไงครับนี่แหละครับสูตรอีสานบ้านเฮากินได้
แจ่วบองอะนะ
อืม
บิวบวงเพชรลำไหน
ฮะ
เพชร เออ
อืม ยังเลือดใจสุสุขารัตนาบ่กินผู้เดียวบ่เออ หัดพงเออ นี่นะครับอีสานบ้านเฮากินจังซี่ล่ะ เป่าน่วงหัวมวนเป่าหยอกกันไปเนี่ย
มันนี่คือในข้าวว่าได้กินซ่าเขียวผู้เดียวมัน
หัว เออ น่าเกียวคนเดียวบ่มื้อนี้
อร่อยมากครับ
ฮะ
แซ่บ
ยิ้มอยู่ๆแบบเนาะ
แผนกเขาเลี้ยงแผนกเขาเลี้ยง
หืม
แผนกเขาเลี้ยง
มา
ตอนนี้เป็นแต่งตัว
หืม
เนาะ
แต่งแต่งเป็นยังไง
นี่ชุดนี่ดิ
งามนะ
บ่
ชุดนี่เขาแล้วงานวัดน้องมางานวัดเนาะงาน
เออ
ลูกพี่ว่า
วัดใส่ชุดใดก็ได้ตัว
ลูกพี่ว่าต้องยศสิแต่งตัวแนวไหนเนาะซั่น
อืม
ทุกที่ได้ป่ะ
เด้
อายว่ามันเหยียมแท้แล้วว่ะ
งวดก่อนงวดก่อนแบ็คแมนน้องงวดก่อน
อืมอ่า แบทแมนตัวผู้ตัวแม่ได้หมดก่อน
เออ
อืม แบทแมนกับตัวผู้ตัวแม่เด้
โอ้แมนแมน
อืม
อ่า
แมนแมนแมนชื่ออะไรอยู่
แบทแมนตัวผู้ตัวแม่งวดที่แล้ว ไอ้เห็นอยู่
อืม
หัวอีเกียหัวอีเกียผู้เกียแม่มาหัว หันเสื้อกันนี่ไปดูว่าเลยวะ ฮะ <laughs> เออใจแห้งเนาะ อืม
พี่เกียร์ป่ะ
เว้าไป
เนี่ยมันไหลกันเนื้อสองตัวน่ะมาไอ้บ้าไอ้หน่อยหัวไอ้หน่อย ฮะ
เจอเขาไปเสด็จตายแล้วแหละ
มันตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่เลยเนาะ
อืม
อีเกียเอาเรื่องเรื่องอีเกียไปน้องครับ
เจอเขาไปเสด็จตายแล้วอะ
เออ
งานวัดออกมาตีมงานวัดเนาะงานวัดใจชุดยังเข่ากันเลยตรงงานวัด
ฮะ นี่บ่
ไปใช้ทุนนี่ไปวัดดิ
เออ
พาหำเขาบ่ได้บัดเนาะ
ตีมงานวัดเนาะ
ฮะเสียบ
มึงต่อไอ้ปลอมตัวมา
เพียง
น้องสาวน้องสาว
ขึ้นเมียนน่ะ
อืมเดี๋ยวนะเขา
ก็มีหางเนี่ย
น้องมันบ่
อืม เป็นยังไง
คือเป็นตะเปียวกับบางอันเถอะ
น้ำเจียงมันยังมีน้ำเจียงมันยังไข่น่ะ เจียงไข่ไปกินผู้เดียวบ่น่ะ
เอามาแม่นเอามาได้เสียงนะ
ฮะ
เป็นแผนเนี่ย
เอาใครปกเออเอามีดปกไว้เนาะโอ้
เอามีดปกไว้เจียงไข่กินผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้
ย
แน่มาเห็นแน่มาเห็น
ไอ้พง
เป็นแผนเนี่ย
โอ้ย
แน่มาเห็น ใครจะไปเสียงเนาะ
อืม เอาทิศหน่อยไปใส่ทิศหน่อย
อยู่บ้านพ่อเพียง
ไปแล้ว
บอกแล้วมาทำลงไหม
มาอุ่น มาอุ่นซื้อ
ฮะ
มาอุ่นซื้อ ทางมาอุ่นซื้อได้คนผู้นั้นเนาะ
เอาจำประแดง
กินเยอะกูต้อง
ทางมาอุ่นซื้อเด้
อือหือ
มันไม่เมียงอิหยัง
อื้อหือเต็มคำ ปลาแดก
แค่หน่อยกับโอนนี้เห็นป่ะโอนนี่โอนนี่ยังไงคอยทำเนี่ย อืม คนเรียกต้องคอยหรอกนะ
คนละกันนี้สิ
โอนเออ มาโอนหลดแล้วไม่ยัง
ที่ไหนสไตล์ของเขา
เฮ้ย เมื่อยน้ำ
งานเจ้าของ
อืม
บอกมันเหมือนน้ำเขา
อืมบอกให้ล้วนบ่ล้วนใช่ไหมอืมงกเอา
ใส่
อืม
เอา
ฟักไปบ่ล้วน
มึงถ่ายยังแหละ
พัก
เอา
ไปล้วนไป กลับล้วนไป
ไม่เลี่ยแล้วคะแนนจ้ะ
อืม ไปล้วนเหรอบ้องความมาหลดห้องตู้เย็น ไปปรุงข้าวเดียวเลยไป
เน็ต รวมมาล้วนเนาะ เอาผมหาแม่คู่ในตู้เย็นนะ
จะกินคนเนี่ยมันจงไหวมั้ย
อืม อืม คุณอย่าพูดยาวนะผม
เกียร์ตัวผู้เกียร์ตัวแม่เลย
อืม อืมครับแซ่บ
ปลาถูกใจจริง
ฟ้าเป็นโปรโมเตอร์
เปรี้ยวแห้งเนาะ บางลงจังน้อย กินไปน้ำปรุงไปพร้อมครับผมยังไม่มี
บ่เปรี้ยวเลยเนาะมึงเนาะมึงน้ำหน่วยเครื่องอะ
หน้าสวนหนึ่งเนาะ
มันจะพูบีบลงบีบลงเว้ย ครับแซ่บครับพี่น้องครับกินนั่นนี่แหละ หมอนอยู่ไฮอยู่หน้าเนี่ยนี่หมองเฮ็ดงานครับ
เกรงใจบ่นี้เนี่ย
อืม
โอ้ยหน่วง
หัว เข้มเป็นตะนายแล้วเว้ย โดนเต็มคำ
คือว่าเอาให้มา
จนประกาศจำไปพิเศษมาแดกเลย อู้
อืม แซ่บ อ่า ซาเขียวไปกินผู้เดียว อ่า
เขาเปิดง่ายหรือเปล่า
เอาไปแล้วบอก